ให้โยสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องว่า KaiNoi โอลินพัน โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาบอกทุกคนว่า ยังไม่ได้หายไปไหน ผมยังอยู่ แหมแหมแหม ก็ที่ว่าอ่าไม่ได้ทำคลิปก็ โอ้ยแบบนึงขอหาที่แอกอะ ไม่ได้หายไปไหนเว้ยทุกคน ผมแค่ ไปสบายอะใช่ ผมไม่สบาย ผมไม่สบาย นั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เป็นไข้มาเป็นอาทิตย์เลยทุกคน เป็นตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ห้าวันแล้วทุกคน ยังไม่หายเลย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วเข้าใจไหมดีขึ้นแล้ว โอ้ย เล่นอะไรวะเนี่ย นั่นแหละทุกคนคลิปนี้ก็โอ้ยทำไมมันตีไวจังวะ โอ้ ว้าว <laughs> โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะบอกทุกคนว่า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ช่องวัง KaiNoi แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วย โอเคครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ รอดูกันเลย แต่ก็น่าจะเป็นแบบคลิปง่ายๆพูด คุย แค่พูดประมาณนิดเดียว เพราะว่าขอให้แบบอาการมันดีขึ้นก่อน เดี๋ยวจะไปแบบอัดเกมลงให้ โอเค เข้าใจนะ เดี๋ยวไปอัด ขอไปอัดอีกสองคลิปก่อน โอเค เจอกันครับ บาย